<laughs> เฮ้ย อย่าตามลงมาก็โอ้โหแม่งมีเดี๋ยว เดี๋ยวนะโอ้โหโอ้โหหลายตัวแล้ว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Inside นะครับผม โอเคหลังจาก part ที่แล้วโอ้โหต้องเอาใหม่หลังจาก part ที่แล้วเราโดดลงมานะ โอเคเดี๋ยวนี่ต้อง เล่นใหม่ก็ต้องลงไปเอาของใหม่ครับ โอเคครับ โชะ อือหือ มีปุ่ม ปุ่มน้ำเหรอ ถ้ากดนี่แม่งขึ้นมาอีกแน่เลย ใช่ไหมนี่เปิดน้ำใช่ป่ะเดี๋ยว มันมีอะไรให้เรา เหยียบไหม นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันต้องมีอะไรให้เหยียบอะผมว่า เดี๋ยวนะ หรือว่าเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมาเอง เออว่ะเราว่ายน้ำได้นี่หว่าลืมโอ้โหติด ติดลิมโบครับ ติดลิมโบที่เราว่ายน้ำไม่ได้นะ ข้างล่างเนาะ นี่เราโดดไม่ได้นะ ข้างล่างก็ ประตูปิดแล้วเดี๋ยว ขอดูอีกที อ๋อประตูปิด อ๋อทางซ้ายมือไปได้ครับ โอเค อันนี้คือ เพื่อ โอ้โหเดี๋ยวนะ ลงมาข้างล่างได้ แล้วทำไมเราถึงจะอยากลงล่ะ เดี๋ยวครับ ทันไหมทันประตูไหม โอ้โหไม่ทันเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอ่อ อ๋อเดี๋ยว หรือมันอาจจะมาทำหลอก เดี๋ยวผมลองกดน้ำนี้ลง เดี๋ยว โอเคไปไปไปประตูจะเปิดแล้ว เราน่าจะทันข้างบนครับ ทันไหมทัน เออ แล้วมีข้างบนทำไมเมื่อกี้ ผมนี่มึนเลย ผมนี่มึนเลย อะไรวะ กล่อง เฮ้ยตกใจนึกว่าจะทับอ๋อ โอเคครับเราก็ยังไม่จบกับตรงนั้นนะ <laughs> เราก็เราก็ยังไม่จบกับตรงนั้นนะโอเคต้อง น่าจะต้องเอาไปลอยน้ำ แล้วก็เราจะได้เกาะโซ่ครับ อาจจะเป็นตรงนี้นะเดี๋ยว โอเค ไป let's go เออ นี่ไง สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ มีรถไฟวิ่งด้วย บี ที เอส เราโดนเราโดนแสงได้ไหม นี่มันแสงตัวจับหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเคครับ มีเสาบัง เสาบังไอ้นี่ให้ ไม่ใช่เสาดิท่อ เออ รอบรอบเดียวไม่น่าเสร็จเดี๋ยว ลนลนลน เฮ้ยอะไร รอบเดียวไม่น่าเสร็จเดี๋ยวโอเคครับ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไปสามรอบ โอเค หืม อย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าแสงโดนไม่ได้ ถ้าโดนได้ไม่ทำทางมาให้หลบอย่างนี้ หนึ่ง สอง สามรอบ ตรงนี้ป่ะ เออ <laughs> ยืดยาว ยืดยาว ทันไหมหนึ่ง สอง สาม ขอโดดเลย ขอโดดเลย เออ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห มาสุดเหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็มาสุด โอเค แต่มีท่อเหมือนกันนะ โอเค โอ้โห มีสองฝั่งหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ฝั่งนี้ไปไกล เดี๋ยวพอ มันต้องเปิดท่อแดงๆด้วย ตกใจตกอีโอ้โห แคบมากเดี๋ยว โอ้โห แม่งเดี๋ยว แม่งเดี๋ยว เปิดแล้วน้อง เปิดแล้ว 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 เออ เออ ขอย้อนหลังแป๊บ ไม่มีอะไรนะ เฉียดฉิวอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยว ฮึบ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ นึกว่าจะมีของให้เก็บ โซ่ ลงไป ใช่ไหม โอเค ดูท่าลง เฮ้ยเอ้ย <laughs> ใจร้อน ใจร้อนนอนคุก เราจะค่อยๆละ เราจะไม่เร่งน้อง โอเค อุ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ยขนาดปลายโซ่ อะไรวะเนี่ย มันเหมือนเหมือนแสงไฟ อุ้ยตกใจนึกว่าเห็นแสงไม่ได้ เฮ้ยเราหมอบแล้วหมาโอ้โห ต้องวิ่งครับ แม่งดักทางขึ้นปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบอกให้ดักทางขึ้นอ่ะ โอ้ยไม่ไม่ อือหือ มันวิ่งไวมาก ต้องใช้คำว่ามันวิ่งไวมากนะครับ ผมขอสำรวจก่อน ถ้าขึ้นไปแม่งมาแน่แล้ว เราจะต้องขึ้นหลอกเหมือนเดิมครับขึ้นหลอกปุ๊บ มาก็วิ่งลงน้ำ ให้วิ่งกลับไป วิ่งกลับไปไหม มันว่ามันมันลงน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว ลงน้ำได้แต่มึงดำน้ำไม่ได้แน่นอน เออ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ย ช้าช้าไปหนู โหแม่งก็ไวอยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองเสียงกัน เรามาลองเสียงดูกันอย่าหันไปมองอย่าหันไปมอง <laughs> เฮ้ย แกตามลงมาก็โอ้โหแม่งมีเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหหลายตัวแล้วอือ เดี๋ยวมันมามันมาเอ้ยเอ้ยมันมา น้องน้องดึง แม่งเอ้ยกูเพกว่าตัวเล่นอย่างนี้นะกูรู้ว่าตัวเล่นอย่างนี้เนาะโอเค ไปซะ ไปซะ เออ มันมันจะมาฉลาดกว่าเราได้ไงวะ ไอเดี๋ยวไอ้โอ้โหโอเคตอนเรามามาที่หน้ากรงนะโอเค ไปดิ เออต้องเรามาหน้ากรงอ่ะ โอเคโอเคไม่ต้องรีบ ระดับเราโอเค ไปโอเคตอนนี้ดึงมาได้แผ่นหนึ่งแล้วนะ นี่น่าจะได้แผ่นหนึ่ง โอเคสวย ยาวไป ยาวไป อย่าใจร้อน เหนื่อยเหนื่อยน้องเหนื่อย หอบ แหกแหก โอเค อีกแผ่นเดียวน่าจะเข้าได้แล้วมั้งเนี่ยฮะ ไปดิ เออ โอ้โห รอบคอบมาก รอบคอบจัดจัด โอเคครับ นี่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เจอคนว่ะ ต้องเป็นคนไม่ดีครับ ใช้ไปสเตลมันเหรอ โอ้โห ดูมีด้วย โอ้เดี๋ยว เออ เนียนอยู่ตรงนี้ เนียนอยู่ เออ ว่าไง พางเข้าไป แต่ตรงนี้คือกระจกอะดิ เราก็ขับเรือดำน้ำหรือเปล่า ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก โอเค ตาฝาด จัดไปเพื่อน โดดเรือดำน้ำใช่ไหม เอ้า อ๋อใช่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลงลงไปไง อ๋อ ลงไปไง โอเค เออ โอ้โห นอนขับเรือดำน้ำครับ แปลกมาก เดี๋ยวขอลงดูก่อน ลงให้สุดๆ นี่ไม่สุดอีกเหรอวะ ยังลงได้อีกเหรอ เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้ว่าทางลงคือทางไปต่อหรือเปล่า นี่ตันแล้ว นี่ตันแล้ว เดี๋ยวนี้อะไร เอาไปได้เหรอ ไปได้ครับ ขึ้นหรือเปล่า เอ้า ติดอ่อนออกข้างล่าง ลง เอา ข้างล่าง มีแสงเหมือนลงได้เดี๋ยว ให้ทำอะไร ให้เราออกไปเหรอ น้ำ น้ำเข้าเรือพอดี เดี๋ยว ไม่รู้เกี่ยวข้างล่างไหม แต่เราลงมาลึกมาก อ๋อ โอ้โห กด X ค้างนี่เอง เป็นการชาร์จแล้วพุ่งใช่ไหม เออ เออ โอ้ เดี๋ยวผมไปทางซ้ายก่อน เสียงดนตรีแบบ หลุดพ้นแล้วหรือเปล่า อ้าว ทางซ้ายไปไม่ได้ปะเนี่ย ไป โอเคครับ ทางซ้ายไปไม่ได้ มันจะไปทางขวาก็ลงไปเรื่อยดู โอ้ ช้า ช้าเหมือนกันเนี่ย ขับเป็นด้วยเนี่ย เก่งจัง เฮ้ย ทำเวลาเร็วว่ะ โอเค เห็นมันแสงไฟ ให้เราชนเข้าไปใช่ไหม ได้เลย มันจะไม่ระเบิดใช่ปะ บุ้ม อื้อหือ อันนี้อยู่ใต้น้ำอยู่นะ ลงไปอีกเหรอ ทางนี้ไปได้ไหม โอ้มันช้ามากเลยครับ โอเคไปไม่ได้ เฮ้ย โอ <laughs> เค เริ่มมีแสงว่ะ บึ้ม อ้าว ผิด <laughs> ผิดที่ เดี๋ยว นี่เหนือ นี่มันผิวน้ำแล้ว โอ้ แต่ว่าข้างล่างมีรอยแตกนะ ผมว่าน่าจะให้ไปข้างล่าง โอเคครับ ต้องไปข้างล่าง แน่ๆ ผมเชื่อมั่น ทีเดียวไม่พังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อื้อหือ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย โอเคครับ พังไปเรื่อยเหรอ ครับ โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห เอาจอๆเลยทีนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวนะ มันจะพังให้เราดีกว่า เอา บึ้ม อ่า เริ่มละ จะมันพังยังเนี่ย หรือว่าเราต้องเอาน้องลงมา ดำน้ำลงมา อาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ใช่ โอเค ผมว่าใช่แล้วเดี๋ยว ไม่พังแล้วที เราจะเอาน้องดำลงมานะครับ โอเค แบบนี้ ถ้าผมใส่ฐานถูก มันก็ใช่ ใช่ไหม ใช่ครับ โอ้โห เดี๋ยว รีบขึ้นก่อน โอ้เพราะว่ากระแพงนั้นมันทำลายไม่ได้ มันติดเหล็ก กลับขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้งครับ อะไรหนูอ่ะ วันนี้มีเชือกครับ น่าจะเกาะได้ โอเค อืม โอ้โหเดี๋ยวไปทางไหนวะเนี่ย ซ้ายมีสวิตช์ เฮ้ยขวามีสวิตช์ดิ ข้างล่าง โอ้ยอะไรวะเดี๋ยว เฮ้ยมันต้องลองกดดู ไม่เราจะไม่รู้ อะไรวะอะไรวะเดี๋ยว โอ้โหตายไปเนี่ยเราอ่ะ เฮ้ยอาจอาจจะอาจจะตายแล้ว เดี๋ยวขอลงลงน้ำลึกๆก่อน อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน โอ้โหอะไรไม่รู้ คือถ้าเราลงท่อที่ขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ทันแน่เลย ก็เลยโดดลงน้ำเลยนะ โอเค เปิดทางใหม่ครับ เริ่มมี ป่ารก ลากได้เหรอ มาทำเหมือนลากได้ ไม่ได้เนาะโอเค ปีนก็ไม่ได้ ไปก่อนครับ ถ้ามันสำคัญเราคงได้กลับมา ไม่ใช่หลุมใช่ไหม อ๋อยากโอเค เดี๋ยวก็มีใครมาขุดหลุมไว้ ให้มันได้อย่างนี้สิ ต้องทำอะไรสักอย่างครับ เอา ของข้างบน อ๋อโอเคครับเราต้องขึ้น น่าต้องขึ้นโอเคไหม เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห โชคดีครับโชคดี ขึ้นปุ๊บ โดดไป ถึง อืมถึงก็บ้าแล้วเดี๋ยว มันต้องได้มันต้องได้ดิไม่งั้นจะมีให้ทำไม นอนเต็มโดดพอ เฮ้ย รอบนี้ถึงว่ะ มันต้องกลับเข้าไปอีกเหรอ เพิ่งออกมาเองนะ โอเคครับ เฮ้ย โอเคน่าจะต้องเข้ารูนั้น ฮึบ มาของจริงแล้ว รอบนี้แหละ ฮึบ เฮ้ย ปุ่มอะไรให้กดเยอะแยะเลยวะเนี่ย นี่คือประตูแรกที่เรือดำน้ำมาเข้ามาไม่ได้นะครับ ต้องลงใช่ไหมโอเค จัดไป เอา อ๋อ ต้องมุดลงไป โอ้ยตก อื้อหือ เฮ้ยตกใจ โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมพอรู้แล้ว เราจะต้องพุ่งขึ้นมา เกี่ยวปะวะเดี๋ยว อย่างเงี้ย ได้ไหม มันได้ไหม เออ โอ้โห โอเค ได้ได้ โอเค เออ อืม มันต้องอย่างนั้นดิเดี๋ยว อะไรวะเดี๋ยว หอยรอบ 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 โอเค มัน มันใกล้ไป มันใกล้ไป เอาใหม่ เอาใหม่ มันใกล้ไป เออ โอ้โห แม่ง โอ้โห เมื่อเล่นโดดอย่างเงี้ยนะ งั้นทางที่เรา เราต้องไปก็คือข้างล่างใช่ไหม ไม่ใช่ข้างบนแต่แรกครับ รุนแรงมาก บอกเลย อ่ะ พังรัวๆ เพราะมันต้องเกี่ยวอะไรกับไอ้ปุ่มนี้แน่เลย เราเราจะต้องขึ้นผิวน้ำก่อนครับ เดี๋ยวนะ ขอดูให้ทั่ว นี่ไงเดี๋ยว ใช่ด้วย น่าจะเป็นสวิตช์ประตูนะ ถ้าผมเดาไม่ผิด มันต้องเป็นสวิตช์ประตู อย่างแน่นอน แต่ไอ้เมื่อกี้ตัวอะไรสงสัยมากเลย เจอแต่อะไรแปลกๆ เฮ้ย น้ำลง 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 ทันไหม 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 น้ำจะลง ได้แล้ว ไอ้กูจะขึ้นนะเฮ้ย พอประตูเปิดออกกับน้ำก็ถูกดูดไปด้วยนะ น้ำไม่ลด นี่ไง หลักวิชาการ ไปยังไงดีวะ ไปเอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใจเย็นน้อง น้ำใจเย็น โอ้โห เดี๋ยว ชนได้ไหม ชนแม่งเลยได้ไหม หรือว่า พอแค่นี้เหรอ จะเอาเรือไปด้วยดิ <laughs> โอเคครับ น่าต้องพอแค่นี้ ที่เหลือน่าต้องว่ายน้ำไป โอเค อ๋อ ใช่จริงๆนะ โอเค ประตูเปิดแค่ข้างบนนะ เอาเรือมาก็เข้าไม่ได้อยู่ดี เรือดำน้ำ มุดลงไปใช่ไหม ให้ไวเลยให้ไวเลย ให้ไวเลยหนูจะตาย เฮ้ยตายเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหฟอง น้ำเข้าปอดเต็มไปหมด ผมว่ามันเกี่ยวกับนี่แหละ อ๋อโอเคเข้าใจละ เข้าใจละเราต้องเอาเรือไปจอดไว้ฝั่งนู้นก่อน ใช่ใช่ใช่ มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าน้อนยังว่ายน้ำบนบกได้นะหมายถึงว่ายังว่ายว่ายว่ายน้ำเหนือผิวน้ำได้เนี่ย ถ้าเราไว้นี่ใช่ไหม เราก็แค่ว่ายน้ำปกติไปครับไปกดปุ่ม ไง อัจฉริยะ โอเคครับหนึ่งสองฮึบ น้องอึกแล้วน้องอึกแล้วโอ้ย กูจะกลั้นหายใจทำไม โอเค ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ เออ อันนั้นเราก็อาจจะกระโดดเอากระโดดเข้าไปนะเพราะว่าไอ้ที่เราเห็นเมื่อกี้มันยังมีประตูสีแดงให้เรา พุ่งชนอยู่อะ <laughs> รอบเดียวผ่านเป็นไง นี่ไงโอ้โหว่ายน้ำไปไม่ถึงหรอกถึงก็ติด ครับ รุนแรงได้ใจ อ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ชนแม่งไงดอ โอ้ยแม่ง มันฉลาดอยู่เนี่ย อุ้ย อ๋อโอเคไม่เล่นละ <laughs> ไม่อยากรู้โอเค โอเคเราจะต่างคนต่างอยู่ กับไอ้ไอ้บ้านี่ ให้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ เฮ้ยไม่อยู่ในน้ำไม่อยู่นะ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไปยังไง เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมันมันมันจู่โจมเลยเหรอ หรือว่าต้องรอครับ เดี๋ยวนะโอ้โห ถ้าเราอยู่เฉยอะ ค่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆไป มามาจะกลัวแสงนะผมว่า เอาแสงส่องไปที่มันเยอะๆเออค่อยๆไป นี่ไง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 เอ้ยได้เอาอะไรวะ หาลากเดี๋ยว โอ้โห เอออย่าตามมาเออ มันตามมาทุกคนมันตามมาแล้ว เอาแสงเอาแสงส่องไหม เฮ้ยขอได้ก็กูจะขึ้นได้แล้วเฮ้ยนิดเดียวโอ้โห ไอ้ พีเนื้อ โอเคครับแม่งแม่ง เฮ้ยหมุนมันเร็วมาก เดี๋ยวนะโอเคผมเห็นประตูสีแดงแล้ว ถ้าเราชนประตูนี้งับลงมาได้อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะได้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้เราผ่านยังไงเดินละม่อมวะเดี๋ยว เมื่อกี้ทำไมมันชิวกว่านี้ผมรู้สึกก็ไม่ชิวกว่านี้นะไอ้ตาที่เราผ่านเข้าไป โอ้โหนิดเดียว แม่งก็ยังเอาอ่ะนิดเดียวแม่งก็ยังเอาอ่ะ คิดดู ผมนี่เครียดเลยเนี่ย เออมันน่ากลัวแสงไฟทุกคน โอเคน่ากลัวแสงไฟ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมไปชนไม้ข้างบน ทุกคนอ่า ชาร์จรอชาร์จรอบึ้มเอออื้อหือ เป็นไงไรเวน ที่ผมรู้เพราะว่า ชนทีเดียวข้างบนมันไม่แตกครับ เนี่ยมันไม่แตกอยู่แล้วโอ้โห เอ้า มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โหขึ้นมาข้างบนแล้ว ฮ่า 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 ฮ่าโอ้ย จะตายครับจะตาย ขอขึ้นฝั่งก่อนเลย เอาขึ้นแม่งทั้งนี้ <laughs> เอาขึ้นแม่งทั้งนี้แหละ โอเค โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอพอไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้เรามาติดตามน้องใหม่กันใน part หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน